สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แตนก็มาอยู่ใน วงล้อยางนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นอ่อนบวบนะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหนึ่งซองเราเพาะเกิดกี่เมล็ดนะคะ ค่ะนี่เป็นบวบนะคะ บวบของเจี๊ยไตเนาะ เจี๊ยไตก็มีประมาณสักสิบห้าเม็ดนะ ไม่เกิน สิบห้าสิบหก เม็ดเนี่ยแหละค่ะ แตนก็ลงไปหนึ่งซองนะคะ ในหนึ่งหลุมนะคะ เอ่อหนึ่งหลุมไม่ใช่ค่ะสองหลุมนี้นะคะสองหลุมนี้ นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ หกต้นนะคะ เกิดแค่หกต้นจากสิบห้าสิบหกเม็ดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หกต้นนะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะแบบปลูกแค่พอกินคำว่าปลูกแค่พอกิน ดูๆแล้วก็ มันจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าหนึ่งซองมันก็บางอย่างก็มี สิบห้าสิบหกเม็ดสิบเม็ด ก็แล้วแต่เนาะ อย่างบวบตัวนี้นะคะ ก็มีประมาณสิบห้าสิบหกเม็ดตอนนี้ที่ที่เกิดและเห็นก็หกเม็ดหกหกต้น นะคะหนึ่งต้นสองต้น สามสี่ห้าหกหกต้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดหกต้นนี้แล้วเขาเจริญเติบโตแล้วก็เลื้อยขึ้นนะคะ เขาจะออกผล ได้ได้กินเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าแตนเคยปลูก หนึ่งซองแล้วเกิดแค่สองต้น สองต้น เอ่อคลิปก่อนที่แตนเคยลงต้นบวบไว้อะค่ะ เป็นภาพเก่าๆ ก็นะคะสองต้นนั้นนะคะ ได้กินประมาณสามสิบลูก นะคะ นะคะก็ต้องรอดูรอลุ้นไปอีกนะคะ ว่าเขาจะรอดไหมนะคะหกต้นนี้นะคะ ค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือม่วงมะเขือม่วงนะคะ ตอนนี้ก็ ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกที่เท่าไหร่แล้วแตนจำไม่ได้ อ๋อหนึ่งสอง ดอกที่สามนะคะ อันนี้เป็นดอกที่สาม ก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ มะเขือม่วงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระหล่ำดอกนะคะ เป็นกระหล่ำดอกที่ เกิดอยู่สามต้นนะคะ ตอนนี้ต้นสวยงามนะคะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะกระหล่ำดอก ก็จะมีกระต้นกระหล่ำดอกที่เราเพาะๆไว้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะจะเป็นยังไงนะคะ แต่สามต้นนี้ ก็ เบ่งบานนะคะ ใบเขียว สวยค่ะ ตอนนี้ก็ได้น้ำฝนเพราะเพราะว่าฝนตก อันนี้ยังใบเหลืองอยู่นะคะ นะคะ อันนี้เป็นกระชาย กระชาย กระชายอันนี้นะคะ แตนก็ ไม่แน่ใจเนาะ มันเป็นหัวที่เราซื้อมาจากตลาด เราก็เอามาลงลงไว้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเวลาเขาเก็บเกี่ยว เขาเก็บเกี่ยวกันยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมผักที่อยู่ในกระถางนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ Update บวบ หนึ่งซอง กับการเกิดนะคะ นี่ค่ะ ปลูกผักในกระถางก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แค่เราหมั่นเอาใจใส่แล้วก็ดูแล อย่างดีนิดนึงนะคะ